ป่ะ หาพี่เล่ป่ะ อุ้ย ไม่เป็นไรลูกป่ะ มาลูกมา มาทางนี้มาทางนี้ เกียว มาทางนี้นุ่นไปดูนกจิ๊บเต็มไปหมดเลยเร็ว เร็วลูก มาเร็ว นั่น นกจิ๊บไปแล้ว นกจิ๊บเต็มไปหมดเลย ไปได้ไหม หนักรองเท้า ไป แม่พาไป
ไอ้คิว มาแล้วเว้ย